สวัสดีค่ะ วันนี้น้องสตางค์กับคุณแม่นะคะ ก็จะพามาเดินถนนคนเดินกันค่ะ วันนี้น้องสตางค์กับคุณแม่นะคะ ก็มาสองคนค่ะ คุณพ่อไม่ได้มาด้วยนะคะ นี่อันนี้ก็คือตลาดถนนคนเดินค่ะหูมีของกินมากมายเลยนะคะ น้องสตางค์เดินไปเดินมา น้องสตางค์ก็เหลือบมาเห็นร้านข้าวมันไก่ที่น้องสตางค์ชอบกินนะคะ อันนี้เป็นร้านประจำของน้องสตางค์กับคุณแม่เลยค่ะน้องสตางค์ก็จะไปเลือกที่นั่งกันนะคะ นี่หูอันนี้ต้องขายดีแน่ๆเลย คนเยอะมากๆเลยนะคะเนี่ยสตางค์ก็มานั่งค่ะเนี่ยน้องสตางค์ก็ไปตักน้ำให้คุณแม่นะคะ แล้วก็นั่งรอค่ะ นี่นี่เขาเอาน้ำซุปมาเสิร์ฟแล้วค่ะ อันนี้น้องสตางค์กับคุณแม่ก็ได้น้ำซุปแล้วนะคะอันนี้น้องสตางค์ก็อยากได้ถ้วยสีเขียวค่ะ เพราะว่าถ้วยสีเขียวน้ำเยอะนะคะ แล้วน้องสตางค์ก็นั่งรอข้าวมันไก่ค่ะ นั่งรอข้าวมันไก่มาเสิร์ฟนะคะ นี่พูดถึงก็มาเลย หูหน้าตาน่ากินมากๆเลยค่ะ แถมได้เยอะด้วยนะคะ อันนี้น้องสตางค์ก็เอาช้อนให้คุณแม่แล้วก็น้องสตางค์นะคะ แล้วคุณแม่ก็ตักน้ำจิ้มใส่เลยค่ะ นี่น่ากินมากๆเลยนะคะ น้องสตางค์บอกว่าน้องสตางค์ไม่เอาเผ็ดนะคะ นี่น้องสตางค์ก็จะมากินให้ดูค่ะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ ร้านนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ น้องสตางค์ก็มาซดน้ำค่ะ อืม ยิ่งน้ำซุปนี่กินกับข้าวมันไก่เนี่ย อร่อยสุดๆเลยค่ะโอ้น้องสตางค์กินเพลินเหมือนกันนะเนี่ย ถึงแม้จะเยอะแต่น้องสตางค์ก็กินจุเหมือนกันนะคะ กินจนหมดเลย และนี้คุณแม่ก็จะมากินด้วยนะคะ อืม คุณแม่ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ น้องสตางค์ให้ทุกคนทายนะคะ ว่าน้องสตางค์จะกินหมดไหมน้องสตางค์แน่นอนค่ะว่าน้องสตางค์ก็ต้องกินหมดนะคะ เพราะว่าร้านนี้น้องสตางค์ชอบมากๆเลยค่ะ เป็นร้านประจำของน้องสตางค์นะคะ ช่วงหลังเลิกเรียนน้องสตางค์ก็จะมากินเป็นประจำเลยค่ะ เพราะว่าร้านนี้ให้เยอะด้วยค่ะ นี่หน้าตาของข้าวมันไก่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะสำหรับใครอยู่แถวนี้นะคะ ก็มากินได้เลยค่ะ แต่อยู่หลังสุดนะคะ นี่น้องสตางค์ก็กินอย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะวิทุกคนลองสังเกตดูนะคะ น้องสตางค์เริ่มกินหมดแล้วค่ะ นี่น้องสตางค์ก็กินไปเรื่อยๆเลยนะคะ น้องสตางค์ชอบมากๆเลยค่ะ ร้านข้าวมันไก่ร้านนี้ นี่น้องสตางค์ก็กินไปเรื่อยๆเลยก็ซดน้ำด้วยค่ะ นี่น้องสตางค์ก็กินหมดแล้วค่ะ เห็นไหมน้องสตางค์ก็กินหมดแล้วบอกเลย ว่าน้องสตางค์ชอบร้านนี้มากที่สุดเลย ทางระหว่างกลับนะคะคุณแม่ก็เหลือบไปเห็นร้านแตงโมค่ะหวานๆเลยนะคะ มีทั้งปั่นแบบไม่ปั่นค่ะ นี่คุณแม่เลือกแบบไม่ปั่นนะคะ นี่อันนี้คุณแม่ก็ได้มาแล้วค่ะ แล้วเราก็จะเดินไปต่อกันนะคะ นี่ก็จะมาเจอร้านไส้กรอกอันนี้เป็นร้านที่อยู่หน้าสุดเลยนะคะ แล้วแถมร้านของเขาก็อร่อยด้วยค่ะ ไส้กรอกทุกอย่างนี่อร่อยหมดเลยนะคะ อันนี้คุณแม่ก็มารอคิวค่ะ นี่หูมีกลิ่นหอมด้วยค่ะ นี่อันนี้น้องสตางค์กับคุณแม่ก็มารอคิวนะคะสำหรับคลิปนี้น้องสตางค์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้น้องสตางค์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของน้องสตางค์อีกนะคะ